สวัสดีพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนครับ มีคอมเมนต์นะครับว่า คำว่าตอดเนี่ย เป่ายังได้ครับ กดตัวโน้ตยังแน่ครับนะกับมือนี้อีกมาตอบคำถามเนาะ คำว่าตอดก็คือเราใช้ จังหวะ ยกนะจังหวะยกก็คือ เบิ้งมือ เบิ้งมือยก อ๋อเว้าไทยดีกว่าเนาะ <laughs> ลืมนะครับ จังหวะยกนะครับ นี่คือจังหวะตก นี่คือจังหวะยกนะครับ นะ สมมุติว่าเล่นโน้ตตัวมีเลมีเลมีตรงตาม ตัวตกจังหวะ มีเลมีเลมีเลมีไอ้จังหวะมือที่ยกเนี่ยเราสามารถเล่นตัวโน้ตตอดได้ นะครับ ตัวโน้ตตอด นะครับก็คือจังหวะยก ประกอบไปด้วยตัวโน้ตห้าตัวเพนทาโทนิกนะครับ หรือจะโตด หรือจะตอด <laughs> หรือจะตอดแค่โน้ตนะครับโดเรก็ได้ ซอนกับมีก็ได้นะครับขอให้โน้ตได้ตอดสักตัวหนึ่งนะครับหรือสักสองสามตัวในโน้ตตัวโดเรมีซอลลาพวกนี้ มันก็จะเป็นจังหวะยกนะครับมีตอดเลตอดมีเห็นไหมครับมือผมเนี่ย ยกเห็นไหมครับ ก็เป่าตรงตรงนั้นแหละ คำว่าตอดนะครับประกอบไปด้วยโดเรมีซอลลา มีตอดเลตอดมีตอดเลตอดมีแบบนี้นะครับ นับหนึ่งถึงสี่กันแล้วกันหนึ่งสองสามสี่ นะจะสังเกตว่า ผมก็ จะไม่ค่อยยก ตัวโน้ตตัวลานี่นะครับนิ้ว บางทีมันก็อยู่ ไม่ขยับไปไหนขยับแต่เนี้ย นะครับ นะ หรือจะยกก็ได้ ทำให้มันตัวโน้ตน้อยลงนะครับ นั่นคือการเป่า ตอดนั่นเองแล้วก็ใช้ กดโน้ตนะครับโดเรมีซอลลาเขาเรียกว่า pentatonic นะครับใช้โน้ตห้าตัว นะครับ penta แปลว่าห้า โทนิกคือเสียง นะครับก็คือใช้โน้ตห้าเสียงประกอบกัน เข้าใจไหมครับนะผมได้มาตอบคอมเมนต์แล้ว นะครับและสำหรับท่านที่จะเรียนออนไลน์แบบตัวต่อตัวนะครับนะครับ ติด ติดต่อได้ที่ ID Line ศูนย์ หก สาม ห้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง สี่ นะครับ ศูนย์ หก สาม ห้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง สี่ นะครับถ้า ติดต่อทางไลน์ไม่ได้ก็กดโทรนะครับเบอร์นั้นแหละนะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกุญแจซอนมิวสิกด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ